สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะตาลก็จะมาแชร์ลุคการแต่งตัวของตาลนะคะที่แมทช์กับ accessory ที่เป็นของ handmade ก็จะเป็นของ handmade ของตาลนะคะที่ตาลทำเองก็จะได้ออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ก็คือพวกโทนสีที่ตาลชอบซื้อมาใส่นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวครีม สีเบจ สีน้ำตาลอ่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ผ้าที่ตาลชอบซื้อจะชอบเป็นแบบที่มันมี texture เป็นเหมือนแบบ ถักถัก ทอทอ แล้วก็พวกลูกไม้มีแบบ ปักอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะชอบใส่กับกางเกงยีน หรือถ้าเกิดว่าใครอยากให้แบบ มีสีสันหน่อยก็อาจจะเพิ่มกระเป๋าที่เป็นสีสันเข้าไปมันก็จะเข้าแมทได้ง่ายนะคะ กับพวกสีเบจ แต่พอหลังๆมาตาลก็จะเริ่มมาเข้าสู่วงการพวกสีสันอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นสีมัสตาร์ด สีเขียวอ่อน สีชมพู เป็นแบบสีฟ้าอ่อน สียีน แล้วก็อาจจะมีสีสันบ้างอะไรอย่างนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าโทนที่ตาลชอบเลือกใส่บ่อยๆเหมือนกัน ก็จะเป็นแบบ สีฟ้าอ่อน สีน้ำเงิน สียีนอะไรแบบนี้ แล้วก็เพิ่งมาสังเกตว่าส่วนใหญ่คือแบบจะมีปักมีพิมพ์ลายอะไรเงี้ย เป็นลายดอกไม้เกือบทุกตัวเลย คือแบบไม่ได้ไม่เคยสังเกตเลยนะ เพิ่งมาสังเกตเมื่อกี้ แล้วก็คงคิดว่าแบบมันคงน่ารักละมั้งดูดิ พออยู่รวมๆแล้วมันดูน่ารักดีอะ เป็นดอกไม้เกือบทั้งหมดทุกคน ส่วนกางเกงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอวสูง แล้วก็เป็นขากระบอกเกือบทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขาสั้นอะก็เลยต้องใส่เอวสูง แล้วก็แบบ ไม่ชอบใส่กางเกงที่มันรัดสะโพกอะไรอย่างงี้ เพราะเป็นคนสะโพกใหญ่ต้นขาใหญ่นะ ก็จะใส่เป็นแบบพวกทรงกระบอกอะไรอย่างงี้ แล้วก็ที่ใส่บ่อยๆคือตัวนี้เลย คือจริงๆอะมันเข้มเว้ย แต่ตอนนี้มันซีดไปหมดแหละ เพราะว่าใส่มาหลายปีมาก แล้วก็ จะชอบใส่สีขาว สีนี้จริงๆก็ชอบนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้เอามาใส่ อันนี้เป็นผ้าแบบนิ่มๆ แล้วก็มีกางเกงผ้ากางเกงลูกฟูกนะคะ หลังๆมาก็เริ่มมีใส่เดรส ซื้อเดรสมาใส่เป็นแบบ ผู้หญิงหวานๆนิดนึง แต่เอาจริงมันก็ไม่ได้หวานหรอก ก็แล้วแต่อารมณ์นะคะ แต่งตัวแล้วแต่อารมณ์ บางวันก็ใส่เดรสบ้าง
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ปกติตังก็แต่งตัวง่ายๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ลอง match นู่น match นี่ไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ เพื่อนๆก็ลองไป match กับเสื้อผ้าที่บ้านของตัวเองดูนะคะ บางทีแบบเราไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าบ่อยก็ได้ แต่ว่าลองใส่ที่เรามีอยู่แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรเงี้ย มันก็จะได้หลายชุดมาก แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ อยากดูพวกสินค้าของ handmade พวกนี้ก็เดี๋ยวตันจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เนาะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยค่ะ ใครนะคะที่ลองเอ่ออาจจะแบบเออดูตาแล้วก็ไป match เสื้อผ้าตัวเองดูนะคะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย